สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์มาลองน้อง DNA กับ King ตัวใหม่สักทีนะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมจะมาเล่นทีม DNA King กับเหล่า collabo ล่าสุดเทพเงาครับ line up นี้เนี่ยผมขนมาทั้งหมดเลยนะ จะมีเป็น DNA King นะครับ Shadow Alpha แล้วก็ Beta ครับ ตรงนี้ต้องบอกตรงนะยังไม่รู้เหมือนกันว่าทีมนี้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยเกมที่รักของผมทั้ง 3 เกมนะครับ <laughs> มัน Update พร้อมกันแบบเยอะมากเพื่อนๆ ผมเนี่ยเล่นไม่ทันนะ แล้วก็ทำคลิปไม่ทันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลุยเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง ผมขอ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับ King กับ DNA แล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้ความสามารถของ 2 ตัวนี้นะครับสำหรับ King DNA ครับ Passive เนี่ยสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ได้ 15%นะครับแล้วก็จะเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง 7%ต่อพวกพ้องคนดังกล่าว 1 คนที่เข้าร่วมต่อสู้ด้วย โดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครจากเผ่าภูตแล้วก็เผ่ายักษ์รวมไปถึงอัศวิน 7 บาปนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Shadow ไม่ได้เพื่อนๆแต่ที่ผมหยิบ Shadow เข้ามาก็เพราะว่า Shadow นะครับเขาสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องที่กำหนด 5%ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนได้นะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดของ Shadow จะเป็นเผ่ามนุษย์กับภูตนะ เพราะฉะนั้น King DNA เนี่ยได้ buff ของ Shadow อยู่เพื่อนๆ ถึงแม้ว่ามันจะ support กันได้ไม่100%แต่มันก็ยัง support กันอยู่นะครับ นอกจากนี้ครับ DNA ยังจะมอบโทสะพสุธาแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ และมอบราชินีเผ่ายักษ์พิทักษ์แก่ตนเองเป็นเวลา1 turn สำหรับโทสะพสุธานะครับ DNA จะสามารถสะสมปริมาณ damage ที่เป้าหมายได้รับครับ สูงสุดถึง 400,000 หน่วยนะ แล้วก็ราชินีเผ่ายักษ์จะเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิต 20%พร้อมกับคุ้มกันเอฟเฟกต์สาปหินครับ และกรณีที่โทสะพสุธาสะสมถึงค่าสูงสุดนะครับ DNA King จะทำการมอบโทสะราชาภูตแก่ตนเอง 1 อัน สูงสุด 3 อันนะครับ โดยโทสะราชาภูตเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตี 7%แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 40%ทับซ้อนได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะ อีกทั้งเมื่อตนเองใช้ skill หมู่ยกเว้นท่าไม้ตายนะครับศัตรูที่ติดโทสะพสุธา มันจะช่วยสร้าง damage เพิ่มเติม 30%ของค่าสะสม และทุกครั้งที่พวกพ้องที่กำหนดได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ของศัตรูนะครับ ก็จะถอนโทสะราชาภูตที่ติดบนตัวเอง 1 อัน แล้วก็สุดท้ายหากศัตรูติดเอฟเฟกต์สาปหินนะครับ จะลดปริมาณ damage สุดท้ายที่พวกพ้องที่กำหนดได้รับจากการใช้ skill ของศัตรูถึง 35%ครับสำหรับตัวละคร link support นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวของ Shadow เนี่ยผมเอาเป็น ทำเยลแดงดีกว่าผมว่าชาโด <laughs> เอาให้เขาอยู่รอดดีกว่านะแล้วก็ในส่วนของ King d n A นะครับเดี๋ยวใส่เป็น damage ไปเลย ก็เดี๋ยวผมใช้เป็นมาเอลแล้วกัน อ่ะโอเค set up เสร็จเรียบร้อยนะครับอาหารเนี่ย จริงๆกินค่าพลังเนี่ยมันได้เยอะมากนะแต่ค่าพลังทีมมันก็สูงมากอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกินเป็นเพิ่ม max HP แล้วกัน 270,000 น่าจะได้เปิดก่อนถ้าไม่เจอคนกินอาหารค่าพลังมานะไปครับ โอเคมาครับเจอทีม นางฟ้านะครับเอาจริงต้องบอกว่านางฟ้าตอนนี้มันเริ่มฮิตนะ ตัดเลือดนะครับท่าหมู่แล้วก็ท่าเดี่ยว เฮ้ยเดี๋ยวผมใช้ King เดียเน่เลย ครับ King แล้วก็เดี๋ยวใช้ท่าหมู่2ท่าครับ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมรวมไว้ก่อนโอเค
遊びは終わりだ。
โอเคตัดเลือดแล้วนะครับศัตรูเขาต้องถอนนะถ้าไม่ถอนเนี่ยก็ฮิวไม่ได้ โอ้เดี๋ยว <laughs> แรงเอาเรื่องอะเนี่ย อันนี้ turn แรกนะเพื่อนๆ โอเคเขาใส่โล่ครับ เฮ้ยแต่ค่าหมู่เราหมดแล้วเนาะ ได้อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บ ludociel มาการเล็ตก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเก็บมาเอลดีมาเอลอาจจะเก็บได้อยู่นะ เพราะถ้าเกิดเขา buff ไป1เนี่ยเท่ากับว่า2 skill นะครับ damage เขาจะไม่ค่อยมี โอเค ก็เดี๋ยวตาหน้าเราต้องใช้การ์ด3ใบนะ โอ้โหเดียวแล้วชาโด ผมลืมเลยชาโดมันมี debuff นะครับตัดเลือดไปโคตรเยอะมาเดี๋ยวผมใช้ตีเดียวเลย ก็ตีเดียว1ตีเดียว2แล้วก็ตีเดียว3ไป ผมว่าน่าจะเก็บได้
さようなら。
ตาหน้าเรามี cap damage ด้วย โอเคเรียบร้อยโคตรแรงชาโด
殺しはしない。
มา
力を示しなさい。
โอ้โหนัดเบ็ดเกือบแตกนะครับไม่เป็นไร ก็ตอนนี้เนี่ยเรา มี cap damage อยู่นะ แล้วก็มี ulti ด้วยอัลฟาศัตรูเขาน่าจะอยากหวดอัลฟาอยู่ ตัดเบ็ดนะครับ <laughs> มันมี cap damage
メリオダス。
โอเคสบายๆเลยครับ มา ก็เดี๋ยวเรา ulti เลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะเก็บได้นะก็ถ้าเอาชัวร์เนี่ย ยังไงดีผมฟัน1ฟัน2แล้วกันผมว่าแค่นี้น่าจะเก็บได้แล้วครับ
もう苦しむことはない。
ไป เดี๋ยวไม่แตกจริงปะเนี่ย โอเคอันนี้แตก
殺しはしない。
ไหมอันนี้
力を示しなさい。
โอเคครับโอ้โหเมื่อกี้เสียววาบเลยเสียววาบเลย อ่ะเรียบร้อยครับ
問題なさそうね。
มาครับเดี๋ยวทีมนางฟ้ามันฮิตจริงอะเนี่ยทำไมเจอทีมนางฟ้า โอ้โหเดี๋ยวการคิงเดียเน่ผมเรียบร้อย <laughs> ศัตรูยอมครับ มารอบนี้เรามาเจอทีมไม่ระบุแล้วนะครับก็เดี๋ยวดู ว่าทีมเราเนี่ยจะแก้ทางได้หรือเปล่านะสำหรับไม่ระบุตอนนี้เนี่ย เอาจริงผมว่า ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมใส่โล่นะครับแล้วก็ ไงดีตัดเลือดไว้ก่อน แช่ไหมผมแช่เฮลไว้ แล้วกันโอเคอีกอันหนึ่งผมรวมครับ
遊びは終わりだ。
โอเคเรียบร้อยแช่
僕を信じて。
ตอนนี้เราก็น่าจะกำหนดได้แล้วว่าตาหน้าเนี่ย เราจะให้ใครติดกันตายของเฮลนะ
これはどうだ。
โอเคตัดเลือดไม่ได้นะครับ
怖いか。
กดมาโคตรถึก อันนี้แหละ โอเคไม่เข้า <laughs> สวยมาก โอ้โหแล้วดูเขาติดสแต็กโคตรเยอะ ก็ เดี๋ยวผมว่าเอาเฮลแล้วกันเดี๋ยวผมใช้ Shadow ไปเลยนะครับแล้วก็ผมว่าแค่นี้ก็ตายแล้วแล้วเดี๋ยวเก็บมิลิมครับ ไป
遊びは終わりだ。
โหเดี๋ยว
なるほど、見栄えは悪くない。
<laughs> โอ้ เดี๋ยว แรงจัด โอเค
殺しはしない。力を示しなさい。
เรียบร้อยครับยกเพลงนะโคตรแรงชาโดเฮ้ยเดี๋ยวคอมโบมันโคตรโกงเลยนะเนี่ย บอกเลยใครที่เปิดเทพเงามานะครับไม่ผิดหวังเลยจริงๆตอนเนี้ย แต่อาจจะเพราะที่ค่าพลังผมสูงด้วยมั้งเนี่ย <laughs> คือเราได้เปิดก่อนไง แต่ค่าพลังทีมนี้ต้องบอกค่าพลังตั้งต้นมันเยอะอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะตัวโคลาโบยุคใหม่มันก็เยอะนะครับ
これぞ我が最強。
ข้อดีของโคเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าใครที่ปลด ตอนนี้อาวุธประจำตัวมันอัพได้2ขั้นนะ ก็มาครับเจอไม่ระบุนะครับมีน้องเนบิโรแกมมาด้วย เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ระบุเก่าอะเนี่ย <laughs> ไม่มีเฮลเพื่อนๆไม่มีเฮลแบบนี้ผมใส่สุดได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมตัดฮิลนะครับแล้วก็ ใช้ท่าหมู่แล้วก็ท่าเดี่ยวก็ได้ แช่ไว้
遊びは終わりだ。
ไม่รู้ว่าศัตรูเขาจะโดนทีเดียวตายหรือเปล่า โอ้โห โคตรแรง ไม่มีตัวกันตายแล้วมันก็เป็นแบบนี้สินะ เรียบร้อยครับยกแผง
なるほど、見栄えは悪くない。
เรียบร้อย อ่ะมาครับตาสุดท้ายครับ โอ้โหอันนี้ทีมแล็ก ทีมแล็กมัน ดูแอบน่าปวดหัวที่สุดแล้วนะ แล้วก็มาเดี๋ยวผมใส่โล่ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดเลือดเขาคงไม่กินหลบมาหรอกมั้ง แล้วก็ท่าหมู่ไปเลยครับไป
遊びは終わりだ。
โอเค
僕をなめるな。
โอ้โห โคตรแรง <laughs> โคตรแรง โอเคหวดมา1หวด2ครับ เดี๋ยวนะอันนี้น่าจะบอทนะ DNA มาถ้างั้นเราก็เก็บเลยครับ เดี๋ยวผมใช้ท่าหมู่นะครับแล้วก็แช่ ไป โอเคเรียบร้อย มา
僕を信じて。
<laughs> เรียบร้อยครับ แช่ไปให้หมดนะครับแล้วก็ตาหน้าปิดเกม เฮ้ยเอาเรื่องเลยเนี่ยทีมนี้
怖いか。
ไปครับ
力を示しなさい。
เรียบร้อย
問題なさそうね。
โอเคครับก็สำหรับคลิปทดสอบ King d n a กับโคโลโบเทพเงาวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับความรู้สึกผมรู้สึกว่า King d n a เนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะ <laughs> มัน ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าทีมเนี่ยมันถึกใช้ได้นะครับบวกกับตายยากด้วยเพราะว่าทีมเนี่ยมันสามารถ regen ได้เรื่อยๆนะแล้วก็ King d n a ยังมีความสามารถในการปลด debuff heal เพื่อนรวมไปถึง CC อย่างสาบหินนะครับที่เอามาแก้เกมในช่วงนี้เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะเฮลจังนะครับที่มันมีความสามารถการตายอยู่นะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込め。